อ่ามาแล้วนะครับวันนี้ ผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้จะมา นำสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีความรู้สึกภูมิใจนะเพราะว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ย นำพระมาให้ผมเช่าเนี่ยนะครับประมาณห้าสิบครั้งได้ละ มีได้เช่าบ้างไม่ได้เช่าบ้างนะครับแต่ถัวเฉลี่ยแล้วประมาณห้าสิบครั้งจนมีโอกาสได้เช่านะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับอันนี้เรียกองค์องค์หนึ่งนะครับ <laughs> นะซึ่งผมบอกได้เลยนะครับนะถึงจะเป็นหนึ่งองค์หนึ่งชิ้นแบบนี้นะครับไม่เต็มองค์นะครับก็สามารถรับเงินหลักแสนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสภาพไหนก็แล้วแต่ผมรับเช่านะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเบื้องต้นคร่าวๆดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวัดระฆังองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เห็นชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากเราจะดูจากพิมพ์พระนะครับนี่เห็นไหมพิมพ์พระอย่าลืมนะครับบริเวณหัวไหล่ด้านขวามือของเรานะครับหรือซ้ายมือองค์พระนะครับเนาะจะมีบริเวณนี้นะเห็นไหมบริเวณใต้รักแร้เนี่ยสูงขึ้นมากกว่าด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมมากกว่าด้านซ้ายมือนะครับ ใบหน้าเหมือนผลมะตูมเกศแหลมปิดนะครับซุ้มหนาเห็นไหมครับความหนาเห็นไหมข้างนี้ไม่เห็นแล้วข้างนี้ค่อนข้างหนาเลยเห็นไหมครับเห็นชัดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะดู พิมพ์นะครับเดี๋ยวเราจะดูพิมพ์นะ ฐานเราจะดูไม่ได้แล้วเราจะดูพิมพ์โครงสร้างเบื้องต้นกับเนื้อหาที่สำคัญสำคัญนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผมนี่นะ สำคัญเลยนะครับเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับเวลาที่เราดูนะครับเรื่องของเนื้อหานี่สำคัญที่สุดเลยนะครับองค์นี้มีสนิมกระป๋องด้วยนะครับเต็มเลยนะครับบริเวณไอหน้านะครับบริเวณด้านข้างพระองค์นี้ผ่านการใช้มาแบบสมบุกสมบันมากนะแตกหักจนเหลือท่อนบนท่อนเดียวนะครับคันจะไปหาท่อนล่างนี่ก็คงจะยากละนะครับเอาเท่าไหนเท่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเมื่อเราดูพิมพ์แล้วพอเข้าใจเราจะเห็นเนื้อแบบชัดเจนแบบนี้นะครับเนื้อหามวลสารผมบอกแล้วว่าสีเนี่ยจะออกนะขุ่นๆนมข้นนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเม็ดผงอิทธิเจนะครับผงปัทมังนะครับจะต้องมีนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเม็ดผงนี่จะต้องมีอยู่ตามเนื้อพระเห็นได้ชัดนะครับก้านธูปนะครับเห็นไหมสำคัญมากๆนะครับหินเม็ดเทาเห็นไหม ในสมเด็จวัดระฆังต้องมีนะครับมวลสารที่สำคัญมีแน่นอนเม็ดแดงเห็นไหมครับบางองค์มีเม็ดแดงแบบเยอะๆเป็นร้อยๆเม็ดผมบอกให้เลยว่าไม่มีนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีนะครับบางองค์หยิบขึ้นมาโอ้โหเม็ดแดงเม็ดเขียวเยอะแยะมากมายไม่มีนะครับลักษณะเนื้อตุบตับก็อาจจะเป็นมวลสารที่เยอะขึ้นแต่เม็ดแดงทีนึงเป็นร้อยๆเม็ดไม่ได้นะครับนะไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูด้านข้างเนี่ยองค์นี้โชคดีนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นมวลสารเนื้อในได้แบบชัดๆเพราะอะไรเพราะว่าด้านหลังด้านข้างเนี่ยนะครับถูก การกระเทาะแตกหักมาเราจะเห็นได้เลยว่าความแกร่งของเนื้อพระเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับการกระเทาะออกเป็นริมๆเลยเห็นไหมก้านธูปเห็นไหมครับชัดเจนเห็นไหมครับเม็ดเทานะครับเม็ดก้านธูปพวกนี้นะครับเป็นมวลสารที่สำคัญในการดูสมเด็จวัดระฆังนะครับเห็นไหมเนื้อมวลด้านในนี่แกร่งแข็งกระเทาะออกมาเป็นริมๆเลยนะครับเห็นไหมด้านข้างขอบการตัดนี่คือแบบชัดเจนมากเห็นไหมครับเป็นซี่ๆเลยเห็นไหมครับเม็ดเทานะชัดเจนมากนะครับใครนะครับที่มีพระนะครับเนี่ยอย่างคุณอาท่านนี้นะครับนำมาให้ดูนะครับมีเวลาเข้ามาดูนะครับจะมากจะน้อยจนประสบความสำเร็จได้นะครับถ้าองค์นี้นะครับ สภาพไม่แตกชำรุดถึงจะผ่านการใช้เยอะขนาดนี้ยังได้เงินแปดหลักนะครับนะครับเพราะฉะนั้นคุณได้เงินหลักสิบล้านแน่นอนสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพกับราคาเป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นเวลาที่หลายๆท่านมีความไม่เข้าใจนะครับหรือมีข้อสงสัยให้ติดนำมาดูนะครับนะเพื่อจะได้ไม่เกิด ความผิดพลาดแล้วก็เสียโอกาสนั้นๆนะครับนี่เลยนะอย่าลืมนะครับนะถ้าเจอเนื้อแบบนี้ไม่ว่าจะสภาพไหนก็แล้วแต่พิมพ์ทรงจะสึกนะครับจะแตกจะหักไม่เป็นไรนะครับนำมาดูได้นำมาให้ดูได้นะครับเนาะใครที่ต้องการให้เช่ายินดีนะครับรับเช่านะครับผมนะครับเห็นไหมครับนี่เลย นะเนื้อหาการตัดขอบข้างนี่คือเป๊ะจริงๆนะครับเห็นไหมการตัดขอบข้างนี่คือเห็นเนื้อเนื้อหามวลสารแบบชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ เราจะสามารถที่จะผมบอกได้เลยว่าเราสามารถพิจารณาได้แบบชัดๆด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับรอยปริเนี่ยยังมีคงอยู่บ้างนะครับแต่นอกนั้นรอยกาบหมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะบางคนบอกรอยปูไต่นะครับนะยังเห็นชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังนี่คือแบบแน่นอนเลยนะครับแบบนี้เป็นทักษะแบบดูง่ายๆเลยองค์นี้เห็นไหมครับถึงจะผ่านการใช้มาเยอะมากซอกแขนยังลึกมากเห็นไหมครับยังลึกอยู่เลยนะองค์นี้ก็เป็นพระอีกหนึ่งองค์ที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าสภาพน่าใช้นะครับสภาพเรียกว่าสภาพ นะสำหรับที่เราไม่ต้องจ่ายแพงนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ในที่นี้คือแท้ดูง่ายนะครับถึงจะสภาพไม่ได้สมบูรณ์ก็จริงแต่เนื้อหามวลสารและการดูพิจารณานี่คือสมบูรณ์จริงๆคือเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับผมนะท่านไหนที่สะดวกนะครับหรือว่าอยากจะเดินทางมาก็สามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะครับที่ออฟฟิศพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ search คำว่าพจน์ท่าพระจันทร์แล้วก็ปักหมุดเดินทางได้เลยนะครับออฟฟิศปิดวันเสาร์หนึ่งวันนะครับผมเองอยู่ดูแลทุกท่านในทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับสามวันหลักนี้คือมาแล้วได้เจอกับผมนะครับนะสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้นะครับนะนี่เลยนะต้องกราบขอบพระคุณคุณอาแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับแล้วก็มีโอกาสได้เช่านะครับได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะครับ